สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานโจคาซอยผมออสพลีครับ
ผมแดงครับผมครับสวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงสกู๊ปพิเศษนะครับครับตอนนี้ก็ ผมก็มายืนอยู่ระหว่าง ริมคลองมหาสวัสดิ์กับแดงห้าพระองค์นะครับก็ตอนนี้ก็จะมาดูวิถีชีวิตบ้านๆของคนริมคลองมหาสวัสดิ์นะครับ
ครับ ครับบังเอิญผมขับรถผ่านมาเนี่ยเห็นยออันนึงนะที่ซึ่งมีความใหญ่มากเลยนะเห็นน่าจะหลายศอกเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะถามพี่เขาดูว่ามันมีความใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวไปดู ไปดูนี่กันครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับผมมาเจอพี่พรนะครับคน
อ่า
ชีวิตแบบวิถีริมบ้านนะฮะชาวคนชุมชนแถวคลองมหาสวัสดิ์นะฮะเขาบอกว่าเขาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ดูเล่นแต่เรามาดูกันว่าสัตว์เลี้ยงที่เขาเลี้ยงไว้ดูเล่นเนี่ยคืออะไรนะฮะเดี๋ยวตามดูกันเลยครับสวัสดีครับพี่พร
อ่า อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยเห็นพี่พรพูดก่อนหน้าที่เดินเข้ามาถึงเนี่ยว่าพี่พรมีสัตว์เลี้ยงไว้ดูเล่นเนี่ย
นี่ครับเนี่ย
สัตว์เลี้ยงดูเล่นของพี่พรนี่คืออะไรครับพี่
กบครับกบกบกบ
กบ
ดูได้ถ่ายรูปได้ดูว่าดูได้ดูครับดูนะครับ
ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมครับ
อ่า
เป็นเป็นกบเหรอพี่
กบครับกบ
กบพวกนี้เขาเรียกว่ากบ ชนิดแบบไหนฮะ
กบไปที่เขาเลี้ยงไว้กินไงแหละครับแต่ผมไว้ดูเล่นครับ
อ๋อก็กี่ตัวพี่เลี้ยงไม่กี่ตัวครับ
<laughs> ผมเลี้ยงไว้สามสิบตัวเองครับ
โหสามสิบตัวเดี๋ยวขอดูหน่อยนะพี่นะ
ครับ ครับ
ครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมทั้งหมดในกระชังเนี่ยทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดทั้งหมดสามสิบตัวนะครับที่แต่พี่พรเขาไม่นำไปประกอบอาหารนะครับพี่พรเขานำไป เลี้ยงดูเล่นครับผม
ดูเล่นครับสวยงามดีครับ
สวยงามมีอีกสัตว์ประเภทหนึ่งนะครับที่พี่พรเขาเลี้ยงไว้ดูเล่นเหมือนกัน
เออ
เขาเรียกว่าปลาอะไรนะพี่ที่เห็นพี่พร
อ่าปลาทับทิมปลาทับทิมครับปลาทิมครับแล้วก็มีปลาแรดสองตัวครับปลาแรด
ปลาทับทิม เดี๋ยวเราไปดูปลาทับทิมและปลา
ปลาแรดครับปลาแรดเออ
แรด เรามีอะไรครับพี่พร
อ่าลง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 
ตามทางมาเลยพี่
ครับเนี่ยครับเนี่ยนะ
แล้วตากล้องตามเลยครับ
เดี๋ยวไม่หายครับนี่ ลงไปได้เลยครับไม่หายครับ
เอาตากล้องกันครับดีๆนะครับดีๆจับไว้
อ่า
ดูดู
ปลาทับทิมของพี่นี่ตัวใหญ่ไหมพี่
ก็ถ้าอยู่ในกระชังมันจะไม่ค่อยโตครับนะตัวอย่างนี้ก็ขนาดฝ่ามือเนี่ยครับนะอ่า
อ๋อประมาณฝ่ามือ
คือการเลี้ยง
แต่
ครึ่งโลได้ไหมพี่ตัว
การเลี้ยง
ฮะ
ตัวตกครึ่งโลได้ไหม
ก็ประมาณสองเกือบเกือบครึ่งโลอะครับตัวนะ
อ๋อเกือบครึ่งโลสามที่ขีดอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับนั่นแหละแต่ถ้าถ้าปลาแรดที่ตัวตก สามสี่โลเลยครับ
สามสิบโลเลยเขาบอก
อืม
ครับ
โอ้ยมาได้สามสิบโลนี่ถือว่าตัวใหญ่มากเลยพี่
ปลาแรก
มันไม่มา
ท่านผู้ชมในในกระชังนี่นะที่เขาไว้เลี้ยงดูเล่นนะ ก็มีปลาปลา
มีปลาแรดอยู่สองมีปลาแรดอยู่สองตัวเองครับ
ปลาทิมสองตัว
ปลาแรดไอ้ทับทิมอยู่สิบตัวครับ
แล้ว ปลาทิมในในในกระชังนี่มาสิบตัวแล้วปลาแรดอ่ะพี่
สองตัวเองครับ
สองตัวอ๋อแล้วเขาไม่กัดกันนะไหมพี่ปลาแรดกับปลาทิม
ก็มันก็กัดว่ามันก็คง
นี่คือปลาที่มันจะไม่ค่อยโตใช่ไหมครับพี่
ในในนี้ก็จะเป็นพวกปลาดุกนะครับ
ไม่ได้โตครับถ้าถ้ามันอยู่บ่อดินมันจะโตครับ
อืม
นี่ครับพี่ก็เลี้ยงไว้ในกระชังนี่นะฮะก็เป็นปลาดุก
นะดูปลาดุกได้ปลาดุกครับเนี่ยเดี๋ยวให้หาแล้ว
แล้วเป็นปลาพวกที่เขาเลี้ยงตามธรรมชาติอย่างเงี้ยมันจะโตไวกว่าเหรอพี่
นะธรรมชาติจะโตกว่าครับ
แล้วยังไงที่
ไอ้นี่ปลาในคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปลาประเภทไหนเยอะมากมากพี่
มันจะเป็นปลาเพียนครับปลาเพียนนะปลาเพียนเนี่ย
อ๋อพวกปลากระเพียนอะไรพวกนี้นะพี่นะ
แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีแล้วน้ำเน่านะ
อ๋อครับพี่
น้ำเน่า
ยออะไรนะพี่
ยอไอยอยกยกยกปลาเนี่ยครับ
แต่ขนาดขนาดสามวา
สามวาครับ
เขามีกี่ขนาดครับพี่รวม
ประมาณสามวา
มีสามวาครับมีสี่วา
ๆสามวากับสี่วา
อ่า
ของพี่นี่สามวา
อ่ะแล้ว
ครับมีสามวาหกศอก
แล้วเห็นที่เขายกกันมือเดียวใช้ไม้ไผ่นะมันอะไรพี่มันเล็กกว่านั้นเล็กกว่านี้นะ
นั่นมันยอสวิงครับยอเล็กครับยอข้างบ้านเรายอยกกับข้างคอคลองเล็กอ่ะ
ยอสวิงอ๋อ เขาเขาอ๋อยอของเล็กเขาเขากี่วาอย่างนั้นนะอย่างนี้
นั่นยอประมาณหกศอกประมาณนี้อ่า
หกศอกหกศอกยออย่างนี้นะ
ครับ
อ๋อยอยอเล็กๆที่อยู่ตามข้างๆบ้านเวลา คนสมัยก่อนเขายกกันใช่ไหมครับพี่อ๋อ
ครับครับนั่นแหละครับ
ขออีกข้างขวานี่ก็จะเป็นพวกปลานิลนะครับที่พี่เขาเลี้ยงไว้นะครับ
อ่าวันนี้นะครับ วันนี้
นี่ก็จะเป็นปลานิลปลานิลนี่เยอะไหมพี่
เยอะครับวันนี้ครับเขาช้อนจากข้างนามาปล่อยปล่อยทิ้งไว้ครับ
อ๋อครับพี่
เนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ก็เป็นสองกระชังนี่ก็จะเป็นปลานิลหมดเลยอ่ะพี่
วันนี้ครับ มันมันไม่ขึ้นไม่เห็นครับมันพอเขาให้อาหารเรียบร้อยมันอิ่มไง
ครับ ครับ ไม่ดูเล่นเนาะก็
เออไม่ไม่ได้กินมันน่ะนะปะ
ไม่ได้กินมันก็เลี้ยงไว้แบบ
อะไร
ทางนู้นก็มีปลาดุก
แต่ว่ามันตะมัน
เอาไว้ดูอะไรเงี้ยป้านะ
นี่ครับ
ตายก็ทิ้ง
อ๋อก็คือแบบเอาไว้ดูแก้หงอยแก้เหงาเงี้ยป้า
เออตัวใหญ่น่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความรู้ไม่มากไม่น้อยกับพวกผมนะครับพี่น้องชาว
ครับขอบขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมครับ ครับขอบคุณครับ
NITIRUT ONLINE นะครับ เพื่อได้เป็น
ครับครับครับ
อ่าพยทานในการได้ดูแล้วก็ได้อ่านในการมองอะไรที่ว่ามันสวยๆงามๆแล้วกันขอบคุณมากนะพี่ครับการน่าเจอกันพี่ไว้ใหม่ครับ
ครับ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 
ครับช่วงสกู๊ปพิเศษนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผมกับแดงห้าพระองค์ก็ ต้องขอลาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมกับแดงเนี่ย จะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจครับในการทำงานกับพวกเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ